เราจึงต้องมานั่งฟังธรรมทำไมเนาะเราจึงมานั่งพูดกันเนี่ย ถ้านั่งเฉยๆไม่ได้เหรอแพร่พานั่งเนี่ย ถ้าเรามีญาณอย่างรู้กันแล้วก็ไม่ต้องเทศอะไร มาถึงก็นั่งฉับเขาให้เลย แถมมีน้ำปานะยิ่งสบาย มีน้ำกลัวคอ มีน้ำเปล่าๆก็ดีก็มานั่งดูกัน ถ้าเราต่างฝ่ายต่างมีจิตที่ดีลึกซึ้งถึงแล้วก็ไม่ต้องเทศอะไรก็นั่งกันไปก็พักผ่อนกันไป เข้าใจอะไรแล้วถ้าเราเข้าใจหมดแล้วมันก็ไม่ต้องพูดอ่ะ จริงไหม มองปั๊บเข้าใจรู้ในสาระของธรรมในภาวะของธรรมเข้าใจในเนื้อธรรมแต่ทีนี้เรานั่งกันเฉยๆมันไม่เข้าใจ มันจึงจำเป็นต้องมาพูดกันนะ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงแสดงธรรมะมากกว่าการแสดงอย่างอื่นที่พระพุทธเจ้าเรียกว่า เทศนาปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ของพระองค์มี3อย่างคือ1